บ่ออกมาวะ ปกติมันสิหลายได้บ่งนี่วะไก่
มึงเฮ็ดหยัง
นึกว่าไก่นี่ก็ได้
มึงเฮ็ดหยัง
มาต่อไก่
มาต่อไก่
ไม่เห็น
ใส่ละไก่ต่อมึง อุ้ย
นี่ได้แนวต่อไก่
แค่นี้นะ
เอาไก่อีสานเนาะ
โอ้ย
ไก่อีสานมักมวนเนาะไม่หยัง
ต่อไก่บ่
อืม
เดี๋ยวสัก
ไม่เห็นหยังอ่ะ
จะมาซอยต่อไก่อะสั่น
ต่อต่อไก่เอาสั่นอ่ะ
อืม
โอ้แต่ละคน
เอาก็ไก่อีสานแม่นเลยกับเขาแล้วโหวตกับแค่กับเขากันตัว
แค่กระโบด
เออ
เป่าใส่กันเลยไก่สิแลนม่านบ่
เออ
เบิดแมนสาดแต่ละมือแต่ละเว้น